สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับครัวริมทุ่งจะรังสรรค์เมนู ยำปลาทูครับผมเดี๋ยวมาดูส่วนผสมเลยครับ พริกป่นนะครับผม กระเทียม แล้วก็ มะแขว่นเนี่ยครับ เครื่องเทศทางเหนือนะครับมะแขว่น มะแขว่นเป็นห้องมะแขว่น เห็นไหมฮะชัดสวยงามนะครับมะแขว่น มีกระเทียม แล้วก็เกลือครับผม เดี๋ยวเรามา แกะปลาทูกันก่อนนะครับ ใส่มะแขว่นนะครับมะแขว่นไปก่อน โขลกให้ละเอียดเลยโขลกให้มันเหลว ใส่เกลือเล็กน้อยครับผม ไปกระเทียม ง่ายๆครับผมอันนี้เมนูทางเหนือนะครับ พริกป่นนะครับอันนี้ใส่แล้วแต่ความชอบนะครับเผ็ดบ่เผ็ด เอาครึ่งช้อนพอ เดี๋ยวเผ็ดเกิน โขลกให้เข้ากันนะครับ เราก็จะได้เครื่องยำปลาทูนะครับและนี่นะครับก็คือ เนื้อปลาทู นะครับที่เราแกะไว้นะครับอันส่วนอันนี้ คือใบผักไผ่นะครับผักไผ่หรือ ผักแพรวนะครับทางอีสานห้องผักแพรว บ้านทางเหนือเป็นห้องผักไผ่นะครับ ผักไผ่ เดี๋ยวเราไปต้มน้ำกันเลยนะครับ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะครับผมเพื่อที่จะคั่วพริกนะครับ พริกยำ มันก็คล้ายๆแกงนะครับแต่ไม่ใช่แกงทางเหนือเป็นห้องยำเนาะ ใส่น้ำลงไปนะครับ รอให้น้ำเดือดนะครับ โอ้กลิ่นหอมมากเลย น้ำเดือดแล้วครับใส่ปลาทูไปเลยครับผม ต้มให้ปลาทูสุกอีกทีนะครับ เมนูนี้ง่ายๆครับผม ก็ประมาณสัก5นาทีนะครับ ประมาณ5นาทีนะครับปลาทูเราสุกแล้ว เราใส่วุ้นเส้นลงไปแล้วครับผม พอฮิมตรงนะครับวันนี้มาได้ทำฮิมตรงนะครับมาทำอยู่คอนโดครับ วุ้นเส้นเราสุกเราก็เอาใส่ไปด้วยเลยนะครับ ใบผักไผ่นะครับหรือผักแพรวนี่เลย หอมใบผักไผ่ เรียบร้อยครับผม จะปิดไฟเลย มาแล้วครับผมเรียบร้อยตักใส่ถ้วยนะครับ มาแล้วครับผมเรียบร้อยตักใส่ถ้วยครับ ยำปลาทูใส่วุ้นเส้นนะครับ ยำตั้งเหนือนะครับยำนี่บดใส่มะนาวครับผม เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะครับ กับข้าวสวยร้อนๆนะครับ เดี๋ยวลองชิม ดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะปิดคลิปนะครับผม สุดยอดครับ ข้าวสวยร้อนๆนะครับโอเคเลย วุ้นเส้นก็อร่อย อีกหนึ่งคำนะครับ ถือว่าอร่อยครับ เพื่อนๆเวลาไปทำนะครับ ก็อาจจะใส่ ผงปรุงรสหรือคนอนะครับ นิดนึงนะครับคนอครึ่งก้อนพอ ไม่ต้องเยอะนะครับ อันนี้เขาเรียกว่ายำปลาทูนะครับทางเหนือ จะบอกใส่มะนาวนะครับ รสชาติมันก็ออก กลมกล่อมนิดนึงครับ บอกเค็มบอกนี่เกินไปนะครับ ยังไงก็ ฝากเพื่อนนะครับ ติดตามครัวฮิมโต้งนะครับ กับเมนู บ๊ายบายครับ นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดติดตามด้วยนะครับ Subscribe ข้างๆนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผม